ครบเครื่องเรื่องไอที
ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับในการทำ เอ่อ Rich Menu สลับนะครับด้วย Postman นะครับ ก็คู่มือนะครับผมก็ได้ทำไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ การทำ Postman นะครับ เอ่อ Rich Menu บน Postman เนี่ยนะฮะ ก็ถามว่ายากไหมนะครับ มันก็จริงๆก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราอาศัยนะครับความเข้าใจนะครับ เราก็จะสามารถทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะออกแบบด้วย linebot นะครับ linebot Designer นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ โดยการ Import นะครับของตัว เอ พี ไอ ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับของ Postman นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเข้าไปที่เว็บนะครับของ Postman ก่อนนะครับ ไปที่ Postman ก่อน จากนั้นนะครับ เราจะทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ด้วย Google นะครับดำเนินการต่อนะครับ คู่มือนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตัวอย่างให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารูปแบบจะเป็นยังไงเอ่อถ้าเรายังไม่ได้สมัครนะครับ แล้วก็เข้ามาสมัครก่อนนะครับ ก็เป็นสมัครให้มี Account ก่อนนะครับ พอมันโหลดได้เสร็จจะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการ Import นะครับตัว JSON นะครับ เราก็มากดที่ Import นะครับ พอเรากด Import เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ไปเอาตัวลิงก์นะครับ ตรงนี้มาใส่นะครับ ก็ทำการกด Copy นะครับ แล้วก็นำมาวางตรงนี้นะครับ พอเราวางเสร็จนะครับ ก็จะได้ตัว เอ พี ไอ นะครับ ของ ไลน์ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ ให้เราทำการนะครับ ไปที่ Authentication นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Bearer Token ละนะครับ เราจะใส่โทเค็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ Line Developer ของเรานะครับ แล้วก็ทำการไปก๊อปนะครับ Access Token ของเรามาใส่ ครับ นี้นะครับ พอเราใส่เสร็จปุ๊บให้กด Save นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้เลือกมานะครับ ตรงหัวข้อ เอ่อ ของ Rich Menu นะครับ ก็จะมี ตรง Message ไม่ใช่ Rich Menu อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เราจะทำการ สร้างนะครับ สร้าง Rich Menu นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็น list set Rich Menu switch นะครับ action นะครับ เราก็มาเลือกตรงหัวข้อนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการนะครับ create นะครับ create อ่า เราจะทำการ create ก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ create นะครับ เอ่อ ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเป็น bearer token นะครับ แล้วก็ใส่ token ของเราก่อน แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตรง JSON นะครับ ตรง JSON ตรงนี้นะครับ มันจะ default มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะจะ default ให้เราเรียบร้อย เดี๋ยว ผมจะลองนะครับใช้ ค่า default แบบนี้นะครับ ดูว่าได้ไหม อ่าเราก็ทำการนะครับกด save นะครับ แล้วก็ send นะครับ ถ้าขึ้น สองร้อย แบบนี้นะครับ แสดงว่ามันทำงานได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ ไปอัปโหลดนะครับ ไปอัปโหลดรูปก่อนนะครับ อ่า สมมติ ตัวที่ขึ้นสีส้มตรงนี้นะฮะ เราต้องไปเอา ตัว ไอ ดี นะครับ ตัว ไอ ดี มาใส่ก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่า มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ให้เราไปทำการ Copy นะครับ Copy ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาตรง Upload นะครับ Upload A นะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ก่อน มาวาง แล้วก็ไปตรง body นะครับ เราจะทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดรูป เดี๋ยวผมไปอัปโหลดรูปภาพ เอารูปไหนดี สมมติผมจะใช้รูป รูปนี้นะครับ รูปนี้เมนูตัวนี้ได้ไหมเนาะ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเซนด์ ปุ๊บ อ่า มันจะขึ้น สองร้อย นะครับ หลังจากนะครับที่เราอัปโหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ ไอ ดี มานะครับ ตัว a list A นะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น B นะครับ แล้วก็ตัว ไอ ดี นะครับ เราก็จะไปเอา ตัว ไอ ดี ของ B นะครับ มาใส่ แบบนี้นะครับ แบบ A เป็น B B เป็น A นะครับ เราจะสลับกันนะครับ แล้วก็ยิงไปปุ๊บ สี่ศูนย์หนึ่ง เราต้องมา มา มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เออ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่า ตัว list list มันมีการเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ เราต้องมา get list นะครับ get ตัวนี้นะครับ get list เพื่อที่จะทำการลบนะครับ get ก่อน ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้มัน get list อ่า มันจะขึ้นมาสอง สองเมนูนะครับ ที่เคย เคยใส่ไว้นะครับ ทีนี้นะครับ พอเราจะ get a list ก็มาแตะตรง get นะครับ แล้วก็ get list of list menu a list นะครับ เราต้อง a list ดูก่อนว่ามัน นี่ วิ่งทุกครั้ง อ่า นี่นะครับ get a list เดี๋ยวเราจะลองลบนะครับ ตัว อันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ตรง delete delete a list นะครับ ก็ A แล้วก็เปลี่ยนเป็น B นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมา create a list ใหม่นะครับ create a list ปึ๊บ มันจะต้องขึ้น สองร้อย อ่า นี้ B ตรง B นะครับ เราต้องมาเปลี่ยนเป็น A นะครับ ก็ไปเอา ไอ ดี มาใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับในมือถือนะครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตนะครับตัว Rich Menu เสร็จนะครับ เราจะมาลอง test กันดูว่าตัว Rich Menu ของเรานะครับใช้งานได้ไหมนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว Rich Menu ที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็เป็นค่า default นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองแตะนะครับตรงขวามือนะครับนี่นะครับ Rich Menu เราก็จะเปลี่ยนละนะครับ ตามขนาดที่ default นะครับของระบบที่เราเซตไว้นะครับแตะกลับนะครับปุ๊บมาอีกนะครับนี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ การทำเมนูสลับนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ติดปัญหาตรงไหนยังไงก็สอบถามนะครับ ตามที่ลิงก์นะครับด้านล่างนะครับ หรือจะเข้ากลุ่มครบเครื่องเรื่อง ไอ ดี ของเรานะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีเลยนะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ